สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ สกาย Family นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่จะมาให้แนวคิดนะฮะ แนวคิดที่ผมพูดไปรอบก่อนคือ ห้า ข้อในการเลือกงานนะครับ ในการเลือกงานพิเศษนะฮะ แล้วผมก็มาจบที่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ผมแนะนำไปนะฮะ แล้วคราวนี้เราจะมาดูว่าเราจะทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างไรให้ประสบผลสำเร็จนะฮะ เราต้องมี สาม ข้อครับ อ่า วันนั้น ห้า ข้อ วันนี้ สาม ข้อนะครับ สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ คุณต้องมีความฝันมีเป้าหมายนะฮะ อันนี้เช่นว่าฉันอยากมีบ้าน ฉันอยากมีที่ดิน ฉันอยากมีรถสปอร์ต อย่างเงี้ย คุณตั้งเป้าหมายไว้เลย ตั้งไว้สูงๆยิ่งดีครับ ตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บนะฮะ จากนั้นคุณก็มองหา process หรือวิธีการที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นนะฮะ อันนี้เช่นว่าฉันอยากมีบ้าน ฉันต้องมีอะไรก่อนซื้อบ้าน ต้องมีเงิน ถูกไหมครับ แล้วเงินฉันจะหาจากไหน อ่า คำตอบมาในคลิปที่แล้วคือธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เอ็ม แอล เอ็ม ทำอย่างไรถึงจะให้ได้เงิน แล้วก็เราก็มามอง อ่ะ สูตรที่จะทำให้ได้เงินคือแผนการตลาดนะฮะ อย่างที่หนึ่ง แผนการตลาด สอง คือสินค้าที่บริษัทนั้นขายนะครับ อย่างที่สามคือเงินลงทุนนะครับ ผมบอกเลยถ้าเกิดทำตามสูตรผมนะ ลงทุน หกพัน บาทนะครับ ลงทุนโดยประมาณนะครับ หกพัน บาท หกพัน บาท คุณใช้เวลา สี่ เดือน คุณได้เงินเดือน เดือนละ สองหมื่นสี่พัน เฉพาะกำไรนะครับ เฉพาะกำไร สองหมื่นสี่พัน นะครับ ต่อเดือนในเดือนที่สี่นะครับ แล้วคุณจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่า เอส ดี นะครับ แล้วได้เงินกินเปล่าจากบริษัทเป็นเงินแบบ ให้ค่าความสามารถคุณเปล่าๆอ่ะ อีก หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ อันนี้คือไปข้อที่สองแล้วนะครับ ก็คือ อ่า การมองหา process หรือกระบวนการในการที่เราจะไปถึงความฝันของเรานะครับ ข้อที่สามคือการลงมือทำนะครับ มันคือการลงมือทำ เราจะลงมือทำ เราต้องทำอย่างไรบ้าง เราถึงจะทำได้ประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำเนี่ย หนึ่งคือเราต้องศึกษานะครับ เราจะศึกษาจากอะไรได้ล่ะ เราสามารถศึกษาได้จากคนที่ประสบความสำเร็จในสายงานนั้นแล้วนะครับ อย่างเช่น คนที่อยากเป็น วิศวะเก่งๆ เขาก็ต้องไปอยู่กับรุ่นพี่วิศวะที่เก่งๆ หรืออาจารย์วิศวะที่เก่งๆ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จใน เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ คุณก็ต้องเข้าไปหานักธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่เก่งๆ นะครับ ถ้าเกิดสมมุติคุณเข้าไปหานักธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่เก่งๆ แล้วมันจะมีหลักที่เรียกว่าแม่เหล็กและเหล็กอยู่นะครับ เหล็กเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปอยู่กับแม่เหล็กนานๆ เหล็กจะดูดซับความเป็นแม่เหล็กของเหล็กของแม่เหล็กเข้าไปนะครับ เหล็กตัวนั้นจะกลายเป็นแม่เหล็กนะครับ คุณก็เหมือนกัน คุณต้องเข้าไปอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะได้แนวคิดทัศนคติวิธีการทำงานได้หลายๆอย่างของเขาออกมานะครับ พอคุณได้มาเสร็จปุ๊บ สิ่งที่คุณขาดไม่ได้คือข้อที่สอง คุณต้องลงมือทำนะครับ คุณมีแนวคิด มีทัศนคติ มีทุกอย่างดีหมด แต่คุณไม่ลงมือทำ ไม่มีวันประสบความสำเร็จนะครับ นี่คือข้อที่สอง คุณต้องลงมือทำ ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างเช่นว่าอ่ะฉันมีเวลาน้อย ฉันมีเวลาแค่วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง ฉันเริ่มจากวันละหนึ่งชั่วโมงอ่ะตั้งเป็นกฎนะครับว่าวันนี้ฉันต้องทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม หนึ่งชั่วโมง ในทุกวันคุณจับเวลาเลยฉันทำหนึ่งชั่วโมง อย่างเช่นตอนพักเที่ยงอ่ะพักเที่ยงกินข้าวนั่งคุยกับเพื่อน เฮ้ยเธอฉันใช้ยาตัวนี้อยู่ ฉันใช้อ่ายาสีฟันตัวนี้ ฉันใช้สบู่ตัวนี้อยู่ แนะนำให้เพื่อนฟัง ยาสีฟันตัวนี้แก้ปวดฟันได้นะเธออย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่ซื้อคุณวันนั้นหรอกครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาปวดฟัน เขาจะอยากลองว่า เฮ้ย ยาสีฟันแกมันใช้ได้จริงหรือเปล่า นั่นแหละครับคือโอกาสที่คุณจะได้ขาย โอกาสมีอยู่รอบตัวครับ ถ้าคุณกระจายโอกาส ถ้าคุณศึกษาหาอะไรต่างๆไว้มากพอ โอกาสจะวิ่งเข้าชนคุณ แล้วคุณจะรับมันอย่างทันท่วงที แต่ถ้าคุณไม่ศึกษาอะไรเลย โอกาสจะวิ่งเข้าชนคุณ แล้วคุณจะรับมันไม่ได้ แล้วคุณจะเสียโอกาสไปนะครับ ส่วนข้อที่สาม เมื่อคุณหมดกำลังใจนะครับ ในการทำงานถัดจากข้อสอง ข้อสองคือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อที่สาม ถ้าเกิดผลมันออกมาไม่เป็นตามที่เราตั้งเป้านะครับ หมดกำลังใจในการทำงาน ขั้นตอนแรกมองกลับไปที่ความฝัน ความฝันจะเป็น target หลักของเรานะครับ เรามองกลับไปที่ความฝันเราจะมีกำลังใจแล้วว่า เฮ้ย ฉันจะทำต่อ ฉันจะสู้นะครับ แล้วต่อมาคุณมองว่าคุณผิดพลาดตรงไหน คุณขาดการปรับตัวหรือเปล่า ยุคนี้โควิดเขาไม่ค่อยออกจากบ้านกันหรือเปล่านะครับ แล้วเราทำอะไรได้บ้าง เรามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เรามีเพื่อนใน Facebook เยอะมากเลย เราจะทำยังไงได้บ้าง ขายผ่าน Facebook สิครับ ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ครับ ไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้ คุณสามารถขายผ่าน Facebook ถ่ายรูปโพสต์ลงไป แล้วบอกว่า เออ แก้ปวดฟันได้นะ นี่ด้วยนะ นี่ได้นะ นั่นได้นะ แทนที่คุณจะเอาเวลาไปนินทาชาวบ้าน โพสต์เรื่องไร้สาระ คุณเอาเวลาไปโพสต์เรื่องงาน เพื่อทำตามความฝันของคุณ ดีกว่าไหมครับ คุณได้เงินด้วยนะครับ จากการทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นสามหลักการดีๆนะครับ จำให้ขึ้นใจนะครับ หนึ่งคือมีความฝันนะครับ สองนะครับ คือมองหากระบวนการที่จะไปสู่ความฝันนะครับ สามนะครับ คือลงมือปฏิบัติ โดยการลงมือปฏิบัติ หนึ่ง หนึ่งคือเราต้องศึกษาจากการไปอยู่กับผู้รู้นะครับ จากการทำงานจริง จากการอะไรก็ตามนะครับ การที่ไปอยู่กับผู้รู้เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะเขาจะให้แนวคิดให้ทัศนคติเราเยอะนะครับ ส่วนข้อที่สองคือคุณต้องทำมันซ้ำๆนะครับ ทำมันซ้ำๆ ทำมันซ้ำๆ ทำมันซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ และข้อสุดท้ายนะครับ คุณต้องปรับตัว แล้วก็มองหาข้อผิดพลาดอยู่เสมอ ผิดพลาดแก้ไขปรับตัว ผิดพลาดแก้ไขปรับตัว นี่ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม และธุรกิจอีกหลายๆอย่างนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะกล่าวถึงเรื่องอะไรก็ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา สิ่งเหล่านี้มันเป็นคาถาเป็นสิ่งนำพาสู่ความเป็นเศรษฐี